Q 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 Q
กระดกลิ้นไหม ไหวไหมโอเคเดี๋ยวนี้ โอเคเก็บปาก กระดกลิ้นนะครับใช้ปากแบบนี้ แล้วพรุ่งนี้จะทำเองเนี่ยเราทำจะทำ ไม่เอา พูดดิ ดีมากสองสาม Yeah. ไปกระดกลิ้นให้แบบว่ารัวให้ได้ช้าๆดีมากคิดมาเลย Yeah. ดีมากครับ ดีครับ ดีมากครับเปลี่ยนเพลงนี้ได้ไหมต้องทำนี้นะ เหมือน กระดกลิ้น เยี่ยม ยากไป no problem no problem no problem โอเคไหมครับ ใช่ไหม
วันนี้ฟิตเขาเรียกว่า fitting หรือ fitting
หมายถึงชุดเหรอ fitting
ฟิต
ฟิต
ฟิตเลย ตอนเรียนนี่พี่มุกเก่งอังกฤษปะคะ
ไม่
ถ้าเก่งจะได้ให้สอง
ไม่ขนาดนั้นคือก็เรียนได้ครูสอนอะไรก็เรียนไปแต่ว่าแบบ
แต่เข้าใจเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ได้แบบเหมือนเพื่อนเราคนที่แบบโอ้โห get พูดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรียนก็พอได้
อืม ของแต่มันเป็นบางเรื่องอะตอนเรียนพิเศษเข้าใจมากเลยมาเรียนในห้อง ไม่ได้แบบ
อืม
เหมือนสมองมันไม่รับอังกฤษตั้งแต่เด็กคือเขาไม่ชอบอังกฤษตั้งแต่เด็กเลยอะ
เขาชอบเรียนอิงแต่เขาไม่ชอบไม่ค่อยจำ
ไม่ค่อยจำ
คือ ใช่เป็นคนแบบชอบแบบสมมติเรียนพิเศษอิงอย่างเงี้ยไปเรียนชอบชอบมาเรียนแต่ว่าเวลาเอามาใช้อ่ะแบบ
ใช้ไม่ถูก
อืมใช้ไม่ใช้ไม่เป็นใช้ไม่ค่อยได้
พอเขาทั้งสองอย่างอะไม่ค่อยได้
เออชอบ
ตอนมต้นชอบเลข
ใช่เลขเขาก็โอเค
มปลายมาปุ๊บ
มต้นเลขดีเลยแหละมปลายก็ยังดีอยู่บ้างเป็นบางเรื่องแต่แบบพอไม่ค่อยได้เรียนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนมันหลุดอ่ะพอมันหลุดมันก็เลย
คือมันก็ไม่ได้แย่แต่รู้สึกแบบว่าตอนมต้นคือเรารู้ว่าเราชอบอะไรพอมปลายปุ๊บวิชาที่ชอบแบบ
ปล่อยมันก็เลยดูสเปซสปะ ชอบศิลปะชอบมาก
คิดยาก
<laughs> ชอบเรียนศิลปะมาก
แต่ตอนนี้เขาชอบภาษาไทย คือเขาชอบภาษาไทยมต้นเนี่ยภาษาไทยกับคณิตเนี่ยจะมาด้วยกันมต้นคือชอบสองอย่างเกรดจะดี
ชอบสังคมอ่านง่ายๆดิ
สังคมอู้เขาสังคมเคยได้เกรดสอง
จริงเหรอ
เขาเป็นคนแบบอย่างตอนครูเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครูเขาจะชอบเล่าประวัติศาสตร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครูหลับ
เออ
หลับ
อืม
อุ้ยอ๋ออุ้ยแม่ดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย ก็แบบอย่างนั้นอะ ไม่ค่อยตั้งใจคือแบบเริ่มเรื่องปุ๊บคือตาเริ่มคอยแล้วอะ
อืม อืม
อ่านเองก็แบบจำบ้างไม่จำบ้างจะ เวลาทำข้อสอบก็แบบอย่างนี้ตลอดอะพวกสังคมอะไรเงี้ย จำไม่ได้แต่ภาษาไทยคือเข้าใจมากอะ
ชอบวิชาอ่านมากกว่า
ภาษาไทยก็อ่านนะ แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยใช่ปะล่ะ
อ่าน แต่อ่านเราต้องวิเคราะห์ไทยอ่ะ
เออแล้วคือแบบว่า
แต่สังคมคืออ่านตรงๆอ่ะ
เออไออ่านตรงๆอะไม่ค่อยได้
ชีวะอย่างเงี้ยอ่านตรงๆแต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบวิทยาศาสตร์อ่ะ มันก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยเปิดอ่ะ
<laughs> แต่พี่มุกก็เรียนสายวิทย์มา
สายวิทย์ใช่ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ
ได้เกรดเท่าไหร่คะตอนจบอะ
จบม.6 อ่ะ3.33
ก็เยอะดิ
ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าไม่เพราะปกติเขาว่า35 37 35 37จนมีม.6ที่แบบว่ามีแบบ สอง เอ้ยไม่สอง3.00
อ่า
3.00แล้วก็อีกเทอมหนึ่ง2.89มั้งคือแบบมันลดลง
อืม
มันไม่ค่อยได้
แต่มันก็ไม่ได้น้อยกว่า2.5 มันก็โอเค
แต่ก็คือเหมือนกับว่าเก็บเกรดมาดีอะเก็บตอนม.4 ม.5มาดีอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบพอม.6มันก็เลยไม่ดึง
อืม อืมตอนเทอม
แต่เกรดแบบ
พอ
ถ้าเรียนอยู่ในห้องอะเกือบท้ายห้องเลยนะ
สมมติห้องมี20คนประมาณคนที่17
ก็อาจเป็นเพราะว่าแบบอยู่ห้องแรกอะไรอย่างเงี้ยด้วยเปล่า
เออเพราะว่าห้องหมอผมเขาโอ้โห 3.893 เก่งห้องคิง
แต่คือ อย่างน้อยก็คืออยู่ห้องคิงอะอย่างสมมติเป็นห้องคิงของที่นั่นเลยใช่ปะล่ะ
อืม เพื่อน
มันก็โอเค
แต่ห้องคิงก็ยังไม่เท่าห้องกิฟห้องกิฟเก่งแบบ เก่งไปปะ เรียนเยอะก็เรียนเยอะกว่าอะไรเงี้ยได้
ของเขาปานกลางเทอมที่แล้วเขาได้3.24เอง
3.24คือ
เทอมหนึ่งอะแล้วก็เทอมสองเขาได้3.5เป๊ะ
อ
ก็คือแบืบว่า
ม
ไม่รู้ดูเขาว่าเกรดยากที่กำแพงอะ
อืม
แล้วก็แบบสอนยากแบบบางทีงงๆเขาทำท่านี้ไม่ได้อะไม่ได้เลย
จริงเหรอ
เห็นปะล่ะทำเมื่อวาน อะอย่างอันเนี้ยยังพอได้ ใช่ไหม
อันเนี้ย
ทุกรอบ คุณเจด้าอ้าวจับข้อเท้าจับข้อเท้าอะไรล่ะมาแล้วครับท่านี้ฮึบตั้งใจหนึ่ง สอง แล้วก็ <laughs> แล้วพี่เอมก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างหลังจันทุกรอบ
เดี๋ยวไปฉี่ก่อนไปฉี่
ไป
แต่พบกันวันนั้น จะพบกันวันนั้น
โอ้
นอน
ขาเล็กนะเนี่ย
นอนก็ได้
ขาเล็กนะเนี่ย
รองเท้าด้วย
โอ้ยแต่รองเท้าสูงมาก
สูงมาก
พี่มุกใส่เต้นเพลงปิงด้วยใช่ไหม
ใช่
คิดถึงพี่เว แต่ก็ทำตัวปกติแล้วอะ น่าดี เป็นเรื่อง
พบใจ เดี๋ยวนี้จ้ะ
เอา
เมื่อกี้
วันนี้เนี่ย ทำไมเวลาพี่มุกถ่ายรูปแล้วแบบหน้าเหี่ยวจังคือปกติอ้าว
พี่เมย์ถ่าย
น่ารักจริงๆเฮียเฮีย
ดูดูดู อันนี้ค่ะถ่าย
นี่ใครถ่าย นี่เบอร์ทุกรูปเลย
นี่น่ารัก